สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาจะมาแกงปลานะคะ พริกเก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ ปลาเราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอา ทำเรียบร้อยนะคะ ปลาเนาะ ตอนนี้ก็ตำแจ่วก่อนนะคะ ตั้งหม้อจนเดือดนะ ปลาที่ซื้อไว้เมื่อวานนี้นะคะ โอ้ย ว่าจะเอาไว้ หมกหม้อให้ลุงป้ากินด้วยกันนะคะ แต่ไปอีกแล้วนะคะ เดินทางอีกแล้ว ไม่อยู่เลยนะคะ ก็เลยเราก็ทำกิน ทำลงไปกินด้วยกันที่ เอา แล้วทรพีค่อยไว้ไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้อะ เอา หาไม่เจอแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้นี่ไง ไป ตั้งหม้อแล้วนะคะ น้ำเดือดได้ที่เลย แม่ดาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วเดือดเดือดแล้วนะคะ พริกก็เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เพิ่งไปเก็บพริกมาจากต้นเลยนะคะ สดๆนะคะ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ โอ้ยเผ็ดๆเลยนะคะ เราก็ล้างครกไปในทีเดียวเลยนะคะ FC ส่วนปลานะคะนี่ ปลาที่ คุณยายเอามาขายนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าปลามันน้ำขึ้นเนาะมันวิ่งนะคะ เอาเกล็ดออกนะคะ แล้วก็เอา ขี้ออกหมดแล้วนะคะ ทีนี้น้ำเดือดๆนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะไม่เอาน้ำนะ น้ำนี่เราจะเทออก เพราะน้ำของเรา พอดีแล้วเนาะ ตอนแรกว่าจะหมกหม้อนะ แต่คิดไปคิดมานะคะ เอาแบบซดน้ำดีกว่าค่ะ โอ้โห เต็มหม้อเลย ทีนี้เราก็ปิดไว้นะคะ แล้วเราก็ไป เก็บ ชะอมนะคะ เราไม่ได้เก็บต่อเนื่อง มันก็เลยไม่สวยนะคะ มันก็เลยไม่สวย เพราะมันจะยาวเนาะ มันต้องเก็บบ่อยๆนะ ต้องเก็บบ่อยๆ แล้วก็ต้องตัดด้วย มันก็จะแก่หมด เห็นไหมมันเป็นเครือหมดแล้วนี่ เป็นเครือยาวหมดล่ะ ต้องเก็บไปด้วยตัดแต่งไปด้วย โอ้ ยิ่งหน้าฝนมันยาวไว้ ถ้าเราตัดมัน มันก็จะโป่งเรื่อยๆมันก็จะงาม อุ้ยเห็ดปวกไม่ออกบ่ แถวนี้นะเห็ดปวกออกดีดีนะ ที่เรามา ปีนี้เห็ดปวกตรงนี้จะออกไหมเนาะนะคะเราก็ พยายามมองหาอยู่นะคะ ถ้าเห็ดปวกออกเนาะ เราก็จะได้เอาไปแกงนะคะนี่ อุ้ยมันมีปวกนะคะ มันมีปวกแล้วเราก็จะได้มาเก็บเห็ดปวกนะคะ ปีนั้นนะออกเยอะมากเนาะดอกใหญ่ด้วย แก่หมดล่ะ เพราะไม่ได้ตัดมัน ตัดอย่าให้มันสูง เอา หญ้าขึ้นเต็มเลย โอ้โห แมงลักนะคะ งามขนาดเลยนะคะ ผักอีตู่เนาะ งามคัก น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์เนาะ มะละกอก็ติดแล้วนะคะนี่ มะละกอติดแล้ว ต้นหม่อนล่ะ ต้นหม่อนที่แม่ดาปักซำติดหรือเปล่าเนาะนี่ ยังไม่แตกตาอยู่ ส่วนมะละกอก็โอเคแล้ว ส่วนฝรั่งก็เอาหญ้าออกแล้วนะ โอ้ย เม็ดแตงนะคะ ขึ้นเยอะเลย แตงที่แม่ดาเอามาหว่านนะคะ ขึ้นเยอะเลยทีเดียว ฟักทองเนาะ แล้วก็มะละกอนะคะ มะละกอก็รู้สึกว่าจะโอเคหมดเลยนะ โอเคหมดทุกต้น อันนี้ก็คือฝรั่งเนาะ นี่ ติดหมดแล้วนะคะ โอเคหมดทุกต้นเลย แต่ว่าหญ้าสิ เต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ยอดหายหมดเลยเนาะ ยอดหายหมดเลย หนอน เรียกว่าบ้งนั่นเองนะคะ นี่บ้งกินหมดเลย ยอดไม่มีสักยอดเลยนะ หมดเลยนะคะ เจอแล้วนะคะ นี่ หลักฐานนะคะ นี่กำลังกินอยู่เลย หมดเลย หมดไม่มียอดเลยนะคะ หมดแล้ว หมดแล้ว อุ้ย หน่อไม้กอใหญ่มาก โอ้โห มาดูพริกนะคะ FC นี่แม่ดามาเอาหญ้าออกแล้วก็พรวนดินให้นะคะ ลูกดกนะคะ ลูกดก ลูกใหญ่มากเลย นี่ โอ้ย ภูมิใจนะที่เราปลูกแล้ว แล้วก็มันก็ออกลูกดกแล้วเนาะ หอมเลยทีเดียวนะคะ นี่เปิด โอ้โห เต็มหม้อเลย เอ้า ยังมี เห็นไหม ยังมีไอ้นี่มาด้วย เอาออก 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 ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าเราแกงใส่ชะอมเราจะไม่ใส่ตะไคร้นะคะ ไม่ใส่ใบแมงลักเนาะ ใส่ชะอมอย่างเดียวนะคะ คือพริกเกลือปลาร้าเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แกงผัก แกงป่าใส่ชะอม ปิดไว้สัก 5 นาทีเนาะ ก็สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ นี่สุกแล้ว เราจับดูนะคะ จับดูว่าถ้ามันนิ่มก็แสดงว่าสุก แต่ถ้ามันยังแข็งอยู่มันยังไม่สุกนะคะ มันจะขมนะคะ เพราะว่าชะอมหน้าฝนมันจะขมน้ำเยอะเนาะ เราก็ต้องแกงนานๆหน่อยนะคะ จนมันนิ่ม แสดงว่าสุก มากินข้าวด้วยกันนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อร่อย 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 ตักไปกินกันเลยนะคะ นี่ปลาของเราก็ไม่เละนะคะ ปลาของเราก็ไม่เละนี่ เราก็เอาน้ำเยอะๆนะคะ ซด ตอนแรกว่าจะหมกหม้อแหละ แต่ว่ามันไม่มีน้ำซดนะคะ ก็เลยเอาแกงดีกว่า ซดน้ำอร่อยๆ เสียดายไม่มียอดบวบเนาะ ถ้าเรามีบวบนะคะ มียอดบวบ มีบวบหอม บวบหวานเนาะ ใส่นะคะ ก็จะอร่อยมากเลย โห ชะอมก็ใส่แบบนี้เลยนะ นี่